นิทานเรื่องความยากจนสู่ความสำเร็จ บะหมี่แห่งความหวัง มีหญิงสาวคนหนึ่งด้วยฐานะยากจนเธอจึงมาทำงานในเมืองด้วยอาชีพรับจ้างใครจ้างอะไรก็ทำ มีวันหนึ่งมีคนจ้างไปซักผ้าผู้หญิงเพิ่งคลอด เป็นครอบครัวมีฐานะ เขาจ้างให้ซักผ้าอ้อม5 วันเพราะแม่บ้านเขาลากลับบ้านด่วน ขณะซักผ้าอยู่แม่สามีของแม่ลูกอ่อนได้มายืนดูการซักผ้าเหมือนเฝ้ากลัวจะขโมยของ กระทั่งวันสุดท้ายอยู่ๆเขาก็มาบอกว่า ตุ้มหูทองเขาหายขอค้นตัวแต่ไม่เจอ ถ้าแกเอาไปก็เอาคืนมาถ้าตุ้มหูฉันไม่เจอฉันจะไม่ให้เงินค่าจ้างแก ฉันไม่ได้ขโมยนะคะ คุณยืนเฝ้าตลอดเวลาจะไปเอาตอนไหน เรื่องถึงประมุขของบ้าน เอาเงินให้เขาไปประมุขของบ้านสั่ง ภรรยาโยนเงิน150หยวนลงพื้น ประมุขของบ้านไม่พูดอะไร มองคนโยนเงิน แล้วค่อยๆก้มลงเก็บเงินให้คนรับจ้างซักผ้าแล้วควักเพิ่มอีก500หยวน เธอฟังฉันนะจริงอยู่เธอยากจนในวันนี้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าต่อไปเธอจะไม่มีเหมือนเรามีในวันนี้ ทุกอย่างต้องใช้เวลาใช้ความอดทน ความขยันและอดออม อายุเธอยังน้อยเธอถูกเล่าหาวขโมยตุ้มหูเมียฉัน ฉันมองแล้วเธอไม่มีสันดานแบบนั้นหรอก เงิน500หยวนมันจะเป็นเงินทุนให้เธอได้ลืมตาอ้าปากได้หากเธอมีพรสวรรค์และพรแสวงเงินนี้มันจะทำให้เธอเหมือนเดิมหากเธอเก็บไว้เฉยๆ เงินนี้มันจะพาเธอสบายหรือลำบากขึ้นอยู่กับการใช้ เลือกเอาจะทำงานต่ำต้อยตลอดไปหรือจะกล้าได้กล้าเสียเพื่ออนาคตที่ดีกว่านี้ ไปได้ขอบใจที่มาช่วย นางกำเงิน650หยวนคิดวนไปเวียนมาว่าประมุขบ้านนี้กำลังสื่ออะไร ท้องก็ร้องหิวก็หิวหนาวก็หนาวในเมืองนี้ไม่มีขายอาหารที่บ้านนางมีเลย นางหิวมากและอยากกินเหลือเกิน นางเดินเข้าร้านขายบะหมี่ขอซื้อบะหมี่สักชามแก้ความหนาวหน่อยเธอได้บะหมี่ชามใหญ่ใสๆน้ำซุปกลมกล่อมก็จริงแต่สู้ของที่บ้านนางไม่ได้เลยอร่อยกว่าเยอะ กินไปก็คิดถึงคำพูดของนายท่านนั้นไปด้วย หัวคิด ปากเคี้ยวตามองหม้อก๋วยเตี๋ยวการตีแป้งอุปกรณ์ไม่เยอะทำคนเดียวได้นี่ปิ๊งงง ลงทุนซื้อหม้อ3ใบไม่ถึง100หยวนจานชามตะเกียบและอุปกรณ์ต่างๆไม่น่าเกิน50หยวน เราถูกแม่เคี่ยวเข็นให้นวดแป้งจนรู้เทคนิคการทำให้แป้งเหนียวนุ่มเรามีสูตรของครอบครัวเราใครมากินก็ชมว่าอร่อย ซุปหม้อแรกทำแบบทุกคนที่นี่กิน ซุปหม้อที่สองทำซุปของหมู่บ้านเรากิน อีกหม้อควรเป็นน้ำซุปตระกูลเรากิน ว่าแล้วนางก็รีบกินกินแล้วนางก็ตรงดิ่งไปตลาด ซื้อหม้อ3ใบกระทะใหญ่1ใบเตา4อันชามก๋วยเตี๋ยวเลือกขนาดใหญ่สีน้ำเงินแพงนิดหน่อยแต่สวยดีซื้อมา30ใบตะเกียบ100คู่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวแป้งพริกแห้งน้ำมันและอื่นๆหมดเงินไป220หยวนได้ของครบ ของได้แล้วแต่ร้านยังไม่ได้ทำไงดี นางเดินหาร้าน2วันเจอร้านหนึ่งเปิดให้เช่าค่าเช่า100หยวนต่อเดือนร้านเล็กๆแต่สภาพยังดีทำความสะอาดให้ดีๆแล้วซื้อโต๊ะเก้าอี้ไม้ไผ่วางได้6โต๊ะเก้าอี้ได้24ตัว มีเด็กสาวมาขอทำงานด้วยช่วงที่นางกำลังทำความสะอาดร้าน นางก็กำลังต้องการคนช่วยพอดีจึงให้เดือนละ50หยวนก่อนหากขายดีค่อยจ้างประจำและเพิ่มคน นางตกแต่งร้านด้วยมือนางเองใช้เวลาตกแต่งร้าน1อาทิตย์ใช้ไม้ไผ่มาขัดแล้วแขวนไว้ปกปิดรอยดำของผนังมีพริกแห้งข้าวโพดแห้งหัวหอมมัดประดับไว้และถือเป็นที่เก็บไปด้วยเลย กลางวันจัดร้านกลางคืนเคี่ยวน้ำซุปเข้มข้นและทดลองกินดูนางทำก๋วยเตี๋ยวแม่นางได้ชิมก็บอกเสมอว่าอร่อย เมื่อถึงเวลาเปิดร้านนางไปจ้างให้เขาเขียนป้ายให้10แผ่นเอาไปแปะทั่วตลาด ร้านบะหมี่พื้นเมืองเปิดใหม่ฟรีบะหมี่รสชาติฉงชิ่งเผ็ดเข้มหายหนาว ได้ผลคนมาทานบะหมี่ที่ร้านจนนางทำไม่ทัน บะหมี่หมดภายในครึ่งวันลูกน้องนางแนะนำให้ทำเพิ่มอีกแต่นางไม่ทำวันนี้เราขายได้100ชามฟรี100ชาม เราจะทำโปรแบบนี้อีก7วัน บะหมี่ราคาชามละ 1.5 หยวนต้นทุนไม่ถึง 0.5 หยวน คนได้กินบะหมี่รสชาติจัดจ้านแล้วของหมู่บ้านและอีกรสชาติเข้มข้นของครอบครัวเรา7วันนี้คงทำให้คนเปิดใจทานรสชาตินี้ได้แน่ๆเราต้องไม่ขี้เหนียวน้ำซุปใครๆก็ทานได้อิ่ม เปิดได้10วันนางก็คืนทุนทั้งหมดที่ลงไปแต่นางก็ยังไม่เพิ่มปริมาณของแต่ลูกค้านางเพิ่มทุกวันและซุปหมู่บ้านนางขายดีมาก ยิ่งวันไหนหนาวหนาวยิ่งขายดีมาก นางรับคนงานชายเพิ่มอีก1คนและเพิ่มค่าจ้างให้เด็กสาวที่มาช่วย นางปรับจ้างเดือนละ80หยวนกินกับนาง ทุกวันนางให้พิเศษลูกจ้างด้วยการให้ห่อบะหมี่กลับบ้านได้คนละ2ห่อ คนงานชายหน้าที่นวดแป้งทำเส้นให้นางที่หลังบ้านดูน้ำซุป คนงานหญิงล้างจานเสิร์ฟส่วนตัวนางเองทำทุกอย่าง กิจการรุ่งเรืองมากคนรอเข้าแถวกินบะหมี่นาง นางไม่ได้แถมบะหมี่แล้วก็จริงแต่นางแถมถั่วต้มเค็มบนโต๊ะถ้วยเล็กๆมันได้ผลมากลูกค้าติดใจถั่วต้มเค็มนางแล้ววันหนึ่งคนที่นางรอคอยก็มายืนตรงหน้านาง ได้ยินข่าวว่าบะหมี่หมู่บ้านนี้รสชาติจัดจ้านมากขอสักชามนะนางโค้งตัวรับคำสั่งแล้วทำอย่างสุดใจ นางทำมาทั้งหมดที่นางมี3น้ำซุปในร้านท่านค่อยๆดื่มน้ำซุปของนางไปอย่างอร่อย เหนื่อยไหม คำถามสั้นๆแต่รู้สึกอบอุ่นไปถึงสะดือ นางกำ650หยวนไว้ในมือยื่นให้ท่านดู นางแจ้งไปว่าหลังจากที่ลงทุนทุกอย่างนางเหลือเงินในมือ80หยวนจ่ายค่าเช่า2 เดือน เหมือนเงินที่ท่านให้มาลงทุนหมดหน้าตักไม่คิดว่าจะขายไม่ดีเพราะเชื่อมั่นว่าตัวเองทำอร่อยทำเหมือนที่ตัวเองกินเน้นความสะอาดเน้นให้เขาอิ่มเน้นให้เขามาได้บ่อยๆและเพิ่มเติมความรู้สึกด้วยการให้ของเล็กๆน้อยๆเช่นถั่วต้มเค็ม นอกจากจะได้ถั่วต้มเค็มแล้วคนขายถั่วยังปลูกผักชีให้ด้วยรับซื้อผักจากเขาทั้งหมดเขาจะล้างมัดให้เรียบร้อยแล้วถึงเอามาส่ง ลูกน้องก็เลี้ยงไก่มาขายให้ทำน้ำซุป ร้านขายแป้งก็จะมาส่งแป้งถึงที่ คนส่งแป้งขอให้ภรรยามาทำงานด้วยช่วยล้างจานและทำความสะอาดร้านให้เพราะนางพูดไม่ได้ หนูรู้สึกดีใจที่หนูหัวเดียวกระเทียมลีบแต่มีคนช่วยเหลือหลายคน ท่านกล่าวว่ายินดีด้วยที่ประสบผลสำเร็จนะรักษาความสำเร็จนี้ไว้ให้ได้ อดออมและยื่นโอกาสให้คนอื่นถ้ามีกำลังและโอกาส ฉันให้เธอในวันนั้นเพราะฉันดูมือเธอซักผ้ามากมายแต่มือไม่แตกแสดงว่าเธอรู้จักดูแลตัวเองผิดกับคนบ้านนอกคนอื่นที่สกปรกไม่รู้จักดูแลตัวเอง ความสำเร็จนี้มาจากเธอ ฉันแค่ยื่นโอกาสให้เธอเท่านั้นแต่การเดินไปมันคือหน้าที่ของเธอต่างหาก ท่านจ่ายค่าบะหมี่100หยวน แม้เธอจะคิดว่าฉันมีบุญคุณต่อเธอก็ตามเมื่อเธอเปิดกิจการฉันมาอุดหนุนเธอ มาให้กำลังใจไม่ได้ต้องการมากินฟรี ฉันต้องการมาอุดหนุนและที่ฉันให้เธอ100หยวน เพราะจะแสดงให้เธอรู้ว่าค้าขายต้องซื่อสัตย์ต้องรู้จักให้อย่าคิดแต่จะเอาฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวชามเดียวแต่เธอทำให้3ชามแสดงว่าเธอใจกว้าง เก็บ100นี้ไว้มันคือเงินของเมียฉันที่เขาว่าเธอขโมยตุ้มหูเขาละอายใจเขาพบตุ้มหูแล้วราคาตุ้มหู50หยวนแต่เขาจ่ายให้เธอ95หยวนอีก5หยวนคือค่าบะหมี่เธอ นางขายบะหมี่จนตั้งตัวได้ มีสามีแต่ไม่มีลูก ปัจจุบันอายุ80ปีแล้วกิจการตกทอดให้กับเด็กสาวที่มาของานทำในวันนั้น